สบายดีเมื่อนี้กะสีมะแปลงตู้เสื่อมหรือว่าตู้จอดเปิดไฟเข้าไฟขับปกติมีพัดลมมีลมออกแล้วก็ลองบิดเบิงบิดเบิงตัวเลขมันขึ้นประจำมันได้แต่ล้อยไปปปกติมันต้องได้สองรหีตามที่มันเขียน คอกัสิมาวัดไฟเบิงไฟหน้าตู้ว่ามันได้เท่าไดบ่มีไฟออกเลยปกติมันต้องได้ประมาณห้าสบโวลต์หรือว่า80ดสบโวลต์ประมาณนี้แต่อันนี้บ่มีไฟออกแล้วก็หูซึกว่าไม่กินขิวออกมาค่อยกัสิมาไขเบิงว่ามันขิวบันได มันใหม่ย่บอนได้ใยอ,ออยกมาเมย,มยี่ยมห้อยเย่ห้อเดียวกับสวานคอยใส่เลยยย่ห้อเดียวกันกรซสีเนี้มเบิองว่ามันใหม่อยู่ใส่ สังเกตเบื้องเค่องนี้คือสีกุ้มดนทนทานสังเกตจะขี้ฝุ่นเบื้องแรกเอาโบเห็นห้อยไหมค่อยก็เลยว่าสิเสียบพักเปิดเบื้องเสียปักเบื้องละถ้าหากว่ามันมีบนใหม่มันมันก็ต้องควันขึ้นเพราะว่าค่อยได้กินคิวควันบบเห็นมีควันขึ้นบบเห็นมีควันเลย อ๋อเห็นอะไรเห็นอะไรมีควันขึ้นมีควันขึ้นอยู่ที่ตั้งซิตเตอร์ค่อกับบนในใจว่าแมนตั้งซิตเตอร์หรือว่าหรือว่าแมนเลกโกลเลตไฟบอ่อยู่บอนนี่แล้วก็เห็นซีไม้ตัวหนึง่งมันเป็นการดำาด,ดําโบเมนไดโอดไดซีและค่อยกแกะออกมา,นมามอนา้าไม้ห่มห้อย เป่าฟุน้นเรียบร้อยมาเบิงคาล์แล้วมันก็แม่นลิก,กเกิลเลต์โบเมนตังเตเตอร์เป็นลิก,กเกิลเลตไฟค่อยกิดสีจูดออกมามันแม่นไอซีลิก,กเกิเลตไฟ เป็นไอซิลิโกเลตไฟลบเป็นไฟลบประมาณซิมหาโวล์แต่ว่าทาั้งหลังมันมันแตกมีควันออกตอนนี้คอยกับพยายามจูดออกมาแต่ว่ามันบออกเพราะว่ามันติดกาวส่วนใหญ่อุปกรณ์แบบนี้ที่ว่าเปลี่ยนลักษณะ SMD แบบนี้มันจะติดกาว เอาอแล้วค่อยงัดออกละหลัลงจากเอาออกมาเฮียมห้อยค่อยกระสียน้ำมันให้เบิงก่อน หลังจากที่อนามัยก็เห็นเบอร์มัน,มนติดอยู่แผ่นวงจรเจ็ดเก้าเอ็มหนึ่งหาไปว่าเลกโกเลตไฟลบ1ิหาโวลต์ซีใหม่ตัวหนึ่งกาซีกาซีเอาซีตัวที่ว่ามันใหม่ออก แล้วก็เสียหาตัวไม้มาใส่ซีตัวนี้กระติดเก่าคือกันตามเบ่งเพราะว่าจูดมันบออกต้องได้หาอย่างมัง,งัดละหาอย่างมัง,งัดออกอย่างได้ <c oughs> งัดเลยละมันติดก่าวมันจูดบออกอนาไมมันสะอาดแล้วค่อยกลับไปหาตัวไม่เมาใส่ส่วนว่าตักกาวเก่ามันเป็นแบบนี้บุหู้สะไปหาอยู่ใส่หาได้แต่แนวนี้ เบ็ดขามันก่อนขามันก้วงตัวใหม่เชียมใส่มันตัวใหญ่ตัวเก้ามันตัวน้อยกันนีบเข้าให้มันแคบๆหลังจากใส่ซีเข้าไปแล้วก็เสีมะบัดไฟเบิงว่าไฟที่ว่าปินไฟลบมันมามันมาเท่าใดมันลบเท่าใด สายสีดำจับกา่าสายสีแดงได้สามดิ34ีโวลต์อยู่อยู่แรงใจกับได้สามิีโวลต์คือกันส่วนอยู่ทีหัวไดโอดสามตัวเลี้ยงกันมานีได้เซาห้าโวลต์เป็นเป็นไดโอดผลิตไฟมาเลี้ยงพัดลมอยู่ทีพัดลมกับได้เซาหห้า ได้เศร่าวนอันนี้มันมันไฟสามร้อยที่เข้ามาเลี้ยงวงจรเซอร์วิซซิ่งตัวนี้มันไฟสามร้อยไปเลี้ยง igbt คอยไม่ได้เสียบคอนเดนเซอร์ที่คอยมาเปลี่ยนใส่เบสเลมิก อันนี้ก็แมนลิกเกล็ดลิกเกล็ดไฟสิบห้าโวลต์ตัวเก้ามันตัวน้อยขนาดต่างกันสิบห้าคือเก้าห้าโวลได้อ้โหสิบห้าอยูย่ใส่หาโซกซื้อกับผมมีมันเป็นคนระเบิด แต่ค่อยคิดว่ามันมันน่าจะแทนกันได้เนมบังก่อนมบจีสซย,ยังใดตัวนี้ตัวใหญ่ต้องได้เบ็ดขาขากลางมันข่าวไฟเข้ามันค่อนข้างจะแข็งในะดเดี่ยวเอาแนบมันมันหนีบเบ็ดเอา เขายมันพอด,ดีมันจังวางได้ขาที่สามมันขาไฟออกขาที่หนึ่งมันขาเก่าวแล้วค่อยก็ใส่หียมห้อยบ่งงามปันใด้า่ค่อยก็คืด่ามันนนาจ,จะได้แล้วละ่ะ วันนี้ก็ชีเสียบรองเบรงเสียบไฟสามร้อยมาเลี้ยงซีบิซซิงมาเลี้ยงวงจรซ,ซีิซซิงวงจรผลิตไฟโซซีวอนอันนี้มันใส่พัดลมอันนี้มันใส่ด้านหน้าตัวนี้มันใส่บอลลิมปรับไฟตัวนี้มันใส่ใส่ไฟเลี้ยงหน้าจออันนี้มันใส่ดอกไฟ สายดอก LED อีกสามสายวัดตอ่อตาไว้คือเก้าวันนี้สิมาวัดไฟเบ่งใส่ไฟบังบัง,บงจอมิตเตอร์แปลงก่อน มันนิสิมาวัดไฟเบิงว่ามีไฟลบออกบอ่มันจะต้องออกลบชิมหาบนเสียบป,ปักออกแต่ลบชิบสามวนส่วนิดยุทีแรงใจได้ลบลบเส้าแปดบน คอยว่าวงจรใดคือสีเหตุเบียกแล้ววันนี้สิมาแท็กเบิงวงจรใดที่ว่าส่งสัญญาณไปหาส่งสัญญาณไปหา power igbt คอยกระใส่สโคบัดเบิงเบิงขึ้นมันมีขึ้นมีขึ้นแบบนี้แปลว่ามันเหตุเบียกแล้วมีสัญญาณออก นี่สัญญาณผ่านออกมาแล้วแล้วก็มอวัดอยู่ที่บริเวณขาเกตเป็นเป็นได้ของขาเกตขาเกตของมดเอ้ย igbt สัญญาณสโคบออกมาอยู่ที่อยู่ที่ทางออกของโมแบง มันจะได้โูปส,สัญญาณว่าแบบนี้เลยแนวนี้แมนวงจรได้เฮดเวียกครบถ้วนแล้วแบบนี้มีสัญญาณออกซีโร่อมิตเตอร์มาวัดเบิงมิตเตอร์เข็มบิสไซหาสบวน มันใกล้โพดยับเส้นหนึ่งจับกก่าวแล้วก็วัดได้ประมาณ8โวลต์ลงมาวัดอยู่ที่ทางออกวัดบบได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นไฟ AC บปิดไม่ใส่หาดสโวลต์ AC มันออกจากโมแบงมามันเป็นไฟเอซีได้ได้เท่าใดแล้วนี่สายมิเตอร์เบรเจียบดีอ๋อได้12โวลต์ยังอีกอีกเบื้องหนึ่งมันมี2เบื้องวัดเบื้องทั้ง2เบื้องได้12โวลต์ขึ้นกัน วันนี้ค่อยกะซิมมต่ใส่ไฟเป็นจั๊มส่ไฟไฟ300ท้อยทวาโตมาจากทางลุมมาจากวงจรบีเล็กติฟายเป็นไฟ300ร้อยลักไฟเลี้ยงลักเลยมันจะตรงเข้าไปหา IGBT ขยาย แล้วก็ซีหั่นนอดประกอบก่อนย่ามันห้อนพวดจับนอดให้มันแน่นนาดีดักก่อนยังอีกเบื้องหนึ่งเบื้องนี้ก็ได้หัน่นนอดจับไว้ หลังจากที่หันนรอดแล้วเราค่อยกับสิมาวัดไฟเบิงวัดไฟทางออกตั้งเซทีพั 1, นโวลต์เลยพันโวลต์เอซีวัดไฟทางออกของของขยาย igbt ได้เก้าร้อยป่ายโวลต์ไฟสูงขนาดแบบนี้แปลว่า igbt เห็ดเวียกแล้ววงจรขยายมันเห็ดเวียกแล้ว ต้องกดไปเทละขั้นตอนเฮ็ดไปเทละเทละบาทเก้าแต่ว่าก่อนข่อยเสียบจำเสียบเข้าไปข่อยเสียมวัดได้อดหน้าตู้กันว่ามันสอดบ่หรืรอวันขาดมันขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างแบบนี้ก็ไปวายังดีอยู่ตั้งมิตเตอร์สซทีนหนโอห์ม ถ้าบบขึ้นจะข้างแปลว่าขาดถ้าขึ้นมุดสองข้างก็แปลว่าได้ออดสัตว์บรรณรางควอยมาเสียดจ,จำจำตัวนี้มันจะลงไปหาได้ออดด้านลุมตอนนี้เ็ยเสยกละได้ออดมันบบสัตว์สีวัดไฟด้านหน้าเบ่งวัดไฟด้านหน้าตู้ว่ามันมันออกบ่ถ้าไฟออกก็ถือว่าเรียบร้อย สาสีแดงจับบวกใส่สีดำจับลบตั้งใส่250โวลต์หาอย่างมัตเต็งเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กว์ก็กขึ้นอยู่ที่ประมาณประมาณ6 0โวลต์ มันบอกชัดเจนมาได้เซอเมตเตอร,ตอร์ดิจิตอลมามาวัดเบิงมันจังเห็นเป็นตัวเลขมันจังเบง่งงใส่สีแดงใส่บวกใส่สีดำใส่ลบได้หกสิบสอโวลต์ถือว่าไฟออกแล้ว คอยว่าไฟออกแบบนี้มันก <si ่าน่าจะใส่ใส่งานได้ละเมาสังเกตเบ่งไฟอยู่ทีหน้าตู้ไฟที่เป็นตัวเลขก็หน้านี้มันบวกึ้นฮอตสองร้อยซ้ำลองบิดเบ่ง มิดเบิงมันก่ยับขึ้นลงได้ปกติมันเขียนอยู่ด้านหน้าว่า2 5 0หแต่ว่าค่อยว่ามันขึ้นมันขึ้นไก่ที่เขียนไว้ซับมันขึ้น261บดบิดจำแล้วเด้กระสิประกอบเครื่องทรงเพิ่นเลยส่วนที่เหลือให้เจ้าของเครื่องเพิ่นไปร้องเอาเอง